เปิดโฉมหน้าลูกชายแก้วอภิรดีและอ๊อดโอภาสค่ะ ต้องบอกว่าโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานนะคะ คุณแก้วอภิรดีและอ๊อดโอภาสสำหรับเจ้าตัวนั้นมีบุตรด้วยกัน 3 คนค่ะ ล่าสุดโตเป็นสาวกันแล้วเป็นหนุ่มกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นน้องบูม น้องแบงค์และน้องเบล ทั้ง 3 คนนั้นไม่ค่อยได้ออกสื่อสักเท่าไหร่นะคะ แต่คุณแม่คนสวยก็ยังคงอัปเดตภาพให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่บ้างเลยค่ะ ซึ่งก็เปิดใจให้ได้ฟังกันนะคะว่ากับอดีตสามีอย่างคุณอ๊อดโอภาสที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่หายเหมือนเดิม ยิ่งในช่วงวิกฤต ยิ่งทำให้ได้เจออดีตสามีมากขึ้น คือมีโอกาสได้เจอกันเยอะขึ้นนะ เพราะว่าพี่เขาก็เป็นห่วงบุตร แล้วก็เขาก็เป็นห่วงพ่อ เพราะว่าบุตรเขาเองก็ห่วงพ่อ พ่อเขาก็ภูมิไม่ค่อยดี เพราะว่าเขาเป็นโรค1ใน200โรคที่รักษาไม่หาย เป็นโรคที่ข้อต่อเข่าค่ะ แบบว่ามันติดกัน เราขยับมือไปมาได้ใช่ไหม แต่เขาจะขยับไม่ได้ เวลาเขาหันเขาก็จะต้องหันทั้งตัว มันคล้ายๆกับโรคภูมิมีปัญหา หรือว่าภูมิแพ้ตัวเอง ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผยค่ะ อย่างไรก็ตามทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้ด้วยละค่ะ